ฮัลโหล everybody
โอเคมาเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านครับผม
สวัสดีครับทุกท่าน
วันนี้เราจะมาล่าท้าผีโชว์ให้เด็กมันดูนะฮะ
<laughs> อันนี้มันชื่อเกมอะไรวะ ลืมชื่อไปแล้ว
Zero
E
อะไรวะ
E
Ecomission Zero
E Zero K
แมว
เจอแมว kitten
แมวไม่ทำอะไรใช่ไหมวะ
ไม่รู้ว่าอาจจะมีประโยชน์ตอนท้าย
ไอ้เหี้ยน่ารัก โอ้ยเหี้ยตัวใหญ่ชิบหายมึงแดกเหี้ยทำไมแดกเห็ดไปไหมเนี่ย
คลิกซ้ายคือเก็บคลิกขวาคือทิ้งเลย โอ้โหแค่
เฮ้ยสัตว์
เฮ้ย สัตว์ เนี่ย
ยังไม่ไปไหนเลย
ยัง
ซ้อมซ้อมซ้อมไอ้เหี้ยเมื่อกี้
สองเราควบ
บอมเสียงเชิญ
คุมสถานการณ์ได้เดี๋ยว นี่ radio toggle อ๋อเปิดลำกด F เปิดกด F เปิด เก็บทีวี
ไหนวะไม่เห็นจะมีอะไรเลย
no signal no signal
เพนเนี่ยเปิด first for electronic off เปิดดิเปิดแล้วอ่ะ
ไป
ทุกอย่างสว่างมันก็จะไม่น่ากลัว
ไปทุกอย่างสว่างก็ไม่น่ากลัวใช่คิดถึงโฆษณาหลอดไฟเลย
ไปก่อนเลยเพื่อน บอกว่า quest มันบอกว่าให้เราเปิดไฟชั้นหนึ่งให้หมด
อ๋อ
เชิญมึงนำเลยเพื่อน
ไอ้สัส เปิดประตูได้ปะวะไม่ได้
เนี่ยเปิดนี่ วะไม่ใช่เอ้ย
ลำโพงเอ้ยเสียงวิทยุเสียงวิทยุกู
เสียงอะไร
library ล็อก
เออ
ห้องสมุดล็อก อันนี้ก็ล็อกอยู่ pantry หรือ pantry อะไรอย่างเงี้ยอ่านไม่ออก ปะ
นี่เปิดไม่ได้
โอ้โห นี่มีสีแดงมีสีแดง
แหววะไม่แหว
Close on the อ๋อเปิดจากอีกฝั่งหนึ่ง ปิดจากอีกฝั่งล็อกจากอีกฝั่ง เนี่ยไอ้เหี้ยฉากกว้างๆเนี่ยมันเหมือนมันจะปล่อยอะไรออกมาสักอย่าง เนี่ยมืดมืดชิบหาย
รถไฟมันจะรีไปไหมเนี่ย
เฮ้ยมึ งมีไฟมึงต้องเดินนำหน้าดิวะ
อ่ะกูให้ <laughs> กูไม่ถืออะไร
ไอ้เหี้ย
เอาไปเลย มึงเอาไปเลย
ได้
เดี๋ยวกูถือวิทยุให้
ดีเดี๋ยวดูกู โอ้โห ดูว่า
ลิปแดง
จะเล่นจบแมปแรกหรือเปล่าแค่นี้
กล้อง อ่ะกูเปิดให้แล้ว
ซ้ายขวาโล่งโล่งโล่ง โปร่งโปร่ง หาเอกสารก่อน
นั่งพับแป๊บ
Transmission Station คืออะไร
เนี่ยกูมี transmission อยู่
เออเออเออมันเหมือนเสียบได้ใช่ไหม
เอาสัญญาณ เสียบเข้าไป ไม่ได้ว่ะอ๋อเนี่ย install place input device install monitor
หน้าจอ
ข้างล่างมีสาย จอมอยู่ไหนอะ
If you need computer it hasn't been set up yet ยังไม่ได้ถูก set up the monitor can be found in the จะเจอหน้าจอได้ที่ห้องสมุด แล้วก็ input device is in the storage room input device อุปกรณ์เช็ค
มันให้เรากดกลับเพื่อมานั่งคุยกับ manager manager มันบอกว่า เราส่งคนอื่นไปก่อนแต่ว่าขาดการติดต่อ
อืม มันมีแท็บอ่ะเออ
ให้เอา transmitter ด้วยมันจะจำเป็นทีหลัง จะต้องใช้ทีหลัง
อืมอืม
แล้วก็มันก็ไม่ได้ report จาก
มัน
เขาเรียกว่าอะไรสิ่งประหลาดจากตัวอื่นเลยอะไร
มันจะมีข้อความกดแท็บออกเห็นนะ
เออ
เออ
เดี๋ยวมึงเจอวิทยุ
เราสาย speedrun ป่ะ
ไม่เอาไอ้เหี้ยเดินปกติเนี่ยแหละไอ้สัส เดินปกติยังลำบากนะ
ประตูเปิดไม่ได้
มืดตา
อัน
มืดตา
นี้คืออะไรอ่ะ save อ๋อจุด save เกมเสร็จแล้ว
อ่ะ 20
แวะเยี่ยวแวบนึง อะไรเนี่ยเก็บ data for ได้
อะไรข้างนอกของกล้อง
map ละกด map ยังไงตัวอะไรอ่ะ
อะไรมันอยู่นอกวะ
ปะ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 
ไปอย่าไปยุ่งมันเลย ไปเถอะ
คืออะไรคืออะไรอ๋อนี่เหรอ
นี่ไงใช่ไหม
ปะ เออขึ้นล่างจะขึ้นบนหรือลงล่างก่อน
ลงลงก่อนลงก่อนลงก่อนมันบอก
ลงลง ซิพาร์
แต่ว่ามันจุดหมายมาเพื่อน มึงอย่าหยุดแล้วนิ่งเด็
กูเข้าไปอ่านข้อความอยู่ มีย่าโผล่ด้วย
กูช็อกไปแล้ว
โอ้แค่นี้ทำอะไรกูไม่ได้หรอกเพื่อน เกมเกมมัน easy อะไรวะ Guess เจอนิวอะไรวะเนี่ย อ๋อมี dance ด้วย
เกเจอร์เ
dance dance
มีลิฟต์มีลิฟต์ ตรงนี้ทางไปวะ โอ้โหโอ้โห
โชว์สเต็ปอ่ะป่ะ จะไปก่อนปะหรือจะขึ้นลิฟต์
ไปก่อนค่อยลงลิฟต์
ไปก่อนไปก่อน ป่ะ
มันเงียบผิดปกติว่ะ
น่าจะยังล็อกอยู่เหมือนกันเนี่ย เออไป
อ่ะ
ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
ลิฟต์
กดไงวะเนี่ย
เนี่ย
กด F toggle อืม มี item อีก
อ๋อเนี่ย
กดไงวะ
โอ้โหแล้วใครจะไปเล็งถูกวะฮะ
อ๋อต้องเล็งให้มันขึ้นอันนั้นเหรอ
เล็งปุ่มไม่ถูก นะ
กูว่า ไม่ค่อยดี
นำเลยเพื่อนมีไปเออนานอย่าง
ไอ้เหี้ยไอ้ไฟไอ้สัตว์ไฟติดเองไอ้เหี้ย เสียงอยู่ทางขวา
ดูที่มีแล้ว
โล่งโล่ง ศาสตร์
อะไรเนี่ย
Broken River
โอเค ต้องใช้ อะไรวะ
River คืออะไร
ที่หมุนอะ ที่เสียบแล้วก็หมุนหมุนหมุนอะ
อ๋อ
ทำไมวะ
อะไรกันพี่มาอยู่ในดิส
มา
อ้าวน้องแจ็ค
มานั่งฟังเกมที หมูจะพาไม่เข้าข้าง
น้องแจ็ค พี่ต้องการน้องแจ็คอีกคนหนึ่ง
นะ มันคือเกมอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย มี มันชื่ออะไรซีโร่วะ
ผี
อี Emissary Zero เนี่ยเหรอ
Emissary เออนั่นแหละนั่นแหละ
เกมเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นแบบแนวสืบ แต่ออกแนวสยองขวัญนิดหน่อย
ว่าไอ ชุดนักบินอวกาศเนี่ยเหรอ
มันแย่มากเลยที่เราก้าวเข้ามาใน
ว่า
ความมืดมน แม่งเอ้ย เสือกโง่อังกฤษแปลไม่ค่อยได้เฮ้ยกูเจอละกันกูเจอละ
เป็นเกม puzzle horror เหรอ
เมื่อกี้ เมื่อกี้มันเดิน กูเจอละ
อันนี้ลอง demo กันหรือว่าจัดตัวเต็มมาแล้วอะพี่
ตัวเต็มครับ
เต็มเลย
ตอนนี้
ไม่ได้ลอง demo ก่อนเนอะ
กำลัง stream ให้ผู้ชมทางบ้าน4,860,000 คนดูอยู่
สวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ไปไปไปต่อตรงนู้นนู้นนู้นนั่นแหละ
ครับ กูว่า ไอตัวนั้นอะมัน มีลิฟต์ น่า
มันบอกว่ามาทางนี้มาทางนี้ Don't let it see you อย่าให้มันเห็นคุณตัวไหนวะ
มีจุดเด่น เมื่อกี้กูเห็นแล้วมันมีหนวดหนวด
กูก้มต่ำ
กูว่ามันออกไปขวามือเนี่ย เจอเลย
Run.
เฮ้ยหมาไอ้เหี้ยหมาลบ ไอ้เหี้ยมันมาเป็นหนวดเลยมึงอยู่ไหนเนี่ยกัน
ลิฟต์
เดี๋ยว
มึง
พี่การ
อยู่
ออกจาก
เปิดให้ดู
ลิฟต์กูติดอยู่ในลิฟต์
มึงออกจากเกมไปแล้วนี่
stream พี่ทีสิพี่
ไอ้ยกูติดอยู่ในลิฟต์
มึง
กด accept
อยู่คนเดียว
ไอ้ request ไปใน Steam ทีสิพี่เดี๋ยวจะขอดูหน่อยว่าเป็นยังไง
ไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหน
กูติดอยู่ในลิฟต์ มึงกลับมาที่ลิฟต์ดิ
ไหนอะลิฟต์ไหนลิฟต์อยู่ไหนวะ
เฮ้ย มึงเดินมาให้สู้ไม่เสียก็ดี
มึงเห็นมันแล้วใช่ไหมเพื่อน
กูไม่เห็นกูเห็นมึงวิ่งกูก็วิ่ง
ปะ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 
พี่การกด accept request ไอ้ที่จะเข้าไปดูพี่เล่นหน่อยสิพี่
ปะ
โอเค watch stream โอเค
เจเพื่อน
เห็นแล้วพี่
พร้อมแล้วใช่ไหม
มันไปทางไหนวะเพื่อน
POE
เมื่อกี้
POE กว่ามันจะปล่อย 1.0 มัน
มันอยู่ตรงห้องนี้แหละ แล้วกูก็วิ่งก็กูก็วิ่งไป
น่าจะสักปีสองปีเลย
มึงจะขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายดี
อ๋อ
อืม มันปรับเป็น
เหมือนมีเลย
third person ได้ไหมพี่เกมนี้
ใช่ใช่
โอ้กูเจอแล้วมันอยู่นี่
มันมึง
อู้ตัวอะไรพอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไปไหนไปไหนจะไปไหนมึง
จุ๊จุ๊ ต่อ
เดี๋ยวนะ
บอกด้วย
ไอเกมนี้ที่มันมี boombox หรืออะไรสักอย่างที่มันเปิดเพลงมันๆได้ไหมพี่
มันเหมือนมันเต้นได้อยู่นะในเกมเนี้ย
ใช่ไหมมันมี วิทยุหรือ boombox อะไรสักอย่างอยู่เปิดเพลงได้ใช่ไหม
การ การกด F เปิดเพลงหน่อยเพื่อนจะได้ไม่เหงา
อืม มันมีหลายเพลงอยู่นะเอาเปิดเป็นเพลงเร้าใจเร้าใจอะพี่
จริงป่ะ
มันเป็น first person อะจะน่าจะไม่ไหวน่าจะอ้วกแตก
การขวาขวาขวา
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้ทีวีกูเจอทีวีแล้วไอ้สัส เดี๋ยวค่อยกลับเอาเดี๋ยว
เฮ้ยเหี้ย เหี้ยทีวีลวก ตกใจไอ้สัส
เฮ้ยมันอยู่ห้องนี้มันอยู่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มันก้มได้เปล่าไม่รู้ ไม่หมายถึงผีอ่ะ
กู
ผีตัวมันใหญ่นะมันอาจจะเข้าประตูไม่ได้
เดี๋ยวเราต้องไปเอาทีวีเราต้องไปเอามอนิเตอร์
อืม จักเล่นไม่ไหวแน่เลยน่าจะอ้วกแตก <laughs>
ได้ต้องลองต้องลอง
แค่ดู แค่ดูพี่ก้องเล่นยังก็จะอ้วกแล้วอะ
จุก
อยู่ไหนวะ
เหี้ย มอนิเตอร์นี่
เสียงมันอยู่ไหน
มอนิเตอร์มอนิเตอร์กูได้ละกูได้ละไปไป มันเป็นอันเนี้ยมันเหมือนสแกนเอ้ยมึงเอาไฟฉายไปถือได้ปะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาแล้วมันเปลี่ยน item ไงวะไอ้กันละ
<laughs> เรียบร้อย
โอ้มึงวางลิฟต์อย่างไวเลยเนี่ย เดี๋ยว กูน่าจะเกิดอยู่มั้งแต่จะต้องรอหน่อยอ่ะ
มามึงมาเกิดเดี๋ยวกูลองแค่ไหน
<laughs>
<laughs> กี้กูจะทิ้งไฟฉายมันทำไมมัน ทิ้งได้วะหรือเก็บมอนิเตอร์ปุ๊บไฟฉายหาย
พี่เก็บไอ้มอนิเตอร์แล้วไฟฉายมันร่วง
อ๋ออันนี้การก็เก็บไฟฉายมาเลยใช่ไหม
ใช่ปะวะ
ใช่เหมือนไฟเอ้ยหรือว่าเป็นไฟที่ตัววะ
เหี้ย
แต่เมื่อกี้ว่ามันจะสว่างกว่านี้นะ
ใช่ โอ้เหี้ยหายใจไม่ทั่วท้อง นะ หาเนี่ย
สู้เขาเพื่อนสู้เขา ภารกิจเรา ภารกิจต้องเป็นอันดับหนึ่งมึงเดินไปเลยเดี๋ยวกูมุมดูมุมข้างให้ ไปแอบตรงนั้นกันเดี๋ยวดูไปดูไม่ได้เว้ย
อยู่นู่นมันอยู่นู่น
เป็นตาที่สาม
เนี่ยมอนิเตอร์เพื่อนมอนิเตอร์
นี่ไงไฟฉายพี่ตกอยู่ตรงนั้นน่ะอยู่ตรงโต๊ะ
อืม พอเก็บมอนิเตอร์แล้วหายเลย
อ๋อมันอยู่นี่
มันถือของได้อย่างเดียว
มันเหมือนมันสแกนได้นะอันเนี้ยว่ามันอยู่ตรงไหนอะ
นั่นไงจุดขาวๆอ่ะ
เฮ้ยแค่มีสองตัว
โอ้ยทั้งหน้าทั้งหลังเลย
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
นั่นไง มันเดินไปแล้ว
เต๊กเต๊กเต๊ก กูจะไปยังไงวันนี้แม่งดักกูแน่เลยกูวิ่งแบบ
นี่มันอยู่หัวมุมน่ะ
ได้
เฮ้อ
<chuckles>
ประตูประตู ประตู ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัตว์
<laughs>
เออ เออ
มันต้องขึ้นข้างบนปะ
ไม่ใช่
มันเหมือน
มันไอ้นี่มันเป็นแค่สแกนเนอร์มันไม่ใช่มอนิเตอร์นี่
มันต้องเอา
เราต้องไปหามอนิเตอร์
เหรอ
สแกนเนอร์อันแม่งโคตรใหญ่
สแกนเนอร์แต่ตอนกูวิ่งผ่านมันตอนแรกมันคือว่ามอนิเตอร์นะเว้ย
มีอีกอันหนึ่งป่าวะ
น่าจะอันนี้เหรอมั้งเดี๋ยว
ลองกลับไปดูพี่
transmitter เนี่ยมันเป็นสแกนเนอร์ว่ะ
สแกนเนอร์อ๋อยังไม่ใช่ นู่น
ไอตัวนั้นมันเดินอยู่ที่เดิมเลยเดี๋ยวมันน่าจะเดินมาทางนี้นะ
<laughs>
ไอสัตว์แม่งอยู่ข้างๆกูไอ้ห่า
<laughs>
มันอยู่ข้างกูเนี่ย วางก่อน
ก้มไว้พี่ก้มไว้พี่แต่เราไม่เห็นมันมันก็ไม่เห็นเราหรอก ใช้ทฤษฎีนกกระจอกเทศไหมพี่
อ๋อไม่มาไม่มา อุ้ย ไหนวะไอ้ห่า มันไม่เดินแบบไม่รู้อ่ะ
<laughs>
ไม่เดินแบบไม่รู้ไอ้สัตว์
มาแล้วมาแล้วเสียง
โอ้ยมันอยู่ข้างๆเลยอะ
หน้ามึงอะเตรียมตัว
นี่ Alien Isolation ปะเนี่ย
เนี่ยมันอยู่ในห้องมันอยู่ในห้อง
<laughs>
ไอ้เหี้ยทรมานชิบหาย มึงมาทำไมเนี่ย
เอากูมาเล่นเกม
มันมาแล้ว
มึงมาทำไม
นี้ทำไมนี้
มึง
มันมาแล้ว
<laughs>
มาทำไมเนี่ย
เพื่อนมัน
ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างหน้ากูเนี่ย
ค่อยๆถอยหลังออกจากห้องไว้พี่
เจ๊เจ๊
จ้องมันไว้จ้องมันไว้แล้วถอยหลังออกห้องไว้
อ่ะ
ใจดีสู้เสือใจดีสู้เสือไหม
ไอ้เหี้ยมันแบบ
เฮ้ยเนี่ยเครื่องอันเนี้ยมั่งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ย
จุกจุก มึงสแกนเนอร์ไม่กลัวหรอกไอ้สัตว์
ทำไม
ไหนวะไอ้
ทำไมแล้วทำไมกูไม่เกิดเลยวะ
ตายแล้วตายเลยหรือเปล่า
อ่ะ อาจจะต้องผ่าน chapter ก่อนหรือเปล่า
โดนเงี้ยโดนไม่ได้ ไอ้สัตว์มันอยู่ข้างๆกู มันอยู่ข้างกู
เออมันอยู่หน้าห้องเลย
มึงเอาอย่างนะ
หน้าประตู
มุมเดิมเลยนะ
<chuckles> เอ๊ะภาพนี้เหมือนเคยเห็นไหมเมื่อกี้นี้
มามานะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
จูจูแข็ง แม่งไวชิบหายเลย
เมื่อกี้มันก็ใส่หัวนักบินเลยคิดว่าน่าจะเป็นนักบินอวกาศ
เหนื่อยว่ะเกมเหี้ย
เป็นไอ้นั่นป่ะไอ้พวกแบบเหมือน Among Us ด้วย Imposter
เออ
อ้าวสวัสดี
เช็ค checkpoint checkpoint เอาใหม่เอาใหม่
เหนื่อยแล้วล่ะ
เกิดใหม่เกิด
FOV มันแคบมากอะ
เฮ้ยมันปรับได้นะถ้าจะเห็นกว้างๆอะ
<laughs>
เดี๋ยวลองปรับดู
มุมมองพี่ก้องมันเป็น fish eye มากเลย <laughs>
นี่
โอ้โห
แต่แม่งอย่างนี้ก็เวียนหัว ไม่เป็นไร
อืมอย่างนี้ก็ยืดไปนิด
แต่เห็นกว้างดิ สัก100 110
สัก 110
110
เออ โอ้ย ความพอดีของเกมนี้มันอยู่ไหน110แม่งยัง fish eye เลยอะ
เอามาตามมากูรู้กูรู้
110 115แล้วกัน ห้าห้า ห้าอยู่ไหน
เออเมื่อกี้
เนี่ย
เออ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเออโอ้ย115
โอเค
115 เยี่ยม
อะไรที่ลงตัว
เออภาพตรงขึ้นเยอะเลย
อืม นี่อันนี้เจอซากแล้ว
ใครมันนอนอยู่ไม่รู้พี่
เห็นไหมโอเค ทีนี้เรารู้ละนู่นนู่นนู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
มันมี
ว่ามัน
objective บอกไหมว่าเราต้องทำอะไร
เราเลยได้ซีอยู่ กูว่าเมื่อกี้แหละมันคือมอนิเตอร์
แล้วเราเอาไอ้สแกนเนอร์เมื่อกี้ไปทำอะไรอะ <laughs>
น่าเอาขึ้นไปต่อข้างบนหรือเปล่าก็ไม่รู้ เจอวะมันอยู่ไหนวะ
กูตามมันอยู่ขวามืออย่าเพิ่งไป
กูว่ากลับทางเก่าขึ้นข้างบนไป The Scanner อะไรอ๋อไม่ใช่เว้ย
มันไปทางมือกล้องเพื่อน
ไม่เจอนะไม่พบ
มันมาทางนี้แล้ว นี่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  อย่าเพิ่ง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 
นี่
ไปไป มันตามมึงมา
ไอ้เหี้ยเหี้ยละ
มันตามกูแล้วมันตามกูแล้วมันหลุดสายตากู
มามามา
โอ้โหเหี้ยมันอยู่ข้างๆกู
เดี๋ยวกูเปิดไฟรอให้
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
โอ้โหหน้ากูเลยเหี้ยเอ้ย
โอ้โห
วีสัตว์เอ้ย
โคตรตันโคตร
โอ้ โหวิ่งเลยวิ่ง
ตายแล้ว <laughs> เลี้ยวมาตัน
แล้วฉันจะทำอย่างไรต่อจากนี้
ไม่ต่างจากรอบเมื่อกี้นี่เลย <laughs>
มี checkpoint ได้ไหมวะ
กูไปกดเกิดให้เพื่อนก่อนได้ปะวะ ลิฟต์พังโอ้โหพังได้ถูกที่ถูกเวลาชิบหาย นี่ละ
เชี่ย คือมันต้องทำอะไร
ต้องไปเปิด generator เหรอ
มามึงอยู่นะมึงแดกกูเลยไอ้สัตว์ มา อยู่นะ มาเอามอนิเตอร์ฟาดหัวทีมา
วิ่งวิ่งเข้าใส่มันเลยพี่
นี่ นี่ พัว พัว
ไหนวะ
ถือโอกาสวิ่งสำรวจไปในตัวเรียบร้อย
มอนิเตอร์
Headshot
วิ่งลงมาหัวเข้ามือมันพอดีเลย
เออ
ขมับแม่ม
<laughs>
มารอบนี้ขอจริงจัง
จริงจังนี่จะเป็นการ์ตูนเนาะ
มันชินจัง
อืม ใช่ใช่
ไปลุย ลุยกดไม่ได้นี่ครับ อืม หายใจไม่ทั่วท้อง ทรานสมิตเตอร์ไว้นี่นะ กลัวมัน ฉายอะไรฉายอะไร
อันนี้ยังไม่มีอันนี้ยังไม่มี นี่ห้องนี้ห้องนี้
อ่า
อ่ะ
เดี๋ยวกูไปเอาสแกนเนอร์ก่อนโอ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
เชี่ยเชี่ย
โอ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
เชี่ย
อุ้ยปิดตู้ทันเฉยเลย
เฮ้ยนั่นคนหรือเปล่าน่ะข้างหน้าพี่
คน
<laughs> แต่ที่ตามมาเมื่อกี้ไม่ใช่คน
วิ่งผ่านหน้า
<laughs> หน้าประตูเมื่อกี้ไม่ใช่
เยี่ยมเข้าหลังปะวะ
ไม่ไม่ ไปไหนวะ อยู่นู่นอยู่นู่นเดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
ไปไปไปได้ได้ได้เอาได้เลยทางสะดวก
อ่ะ ตามกูมาตามกูมา มันอยู่นี่
เรียบร้อย
กูเลยอ่ะ มึงฆ่ากูเลย มึงฆ่ากูเลย
เหี้ย
เราต้องเดินเอ้ยเราต้องย่องเว้ยเราอย่าวิ่งถ้าวิ่งปุ๊บแม่งได้ยิน
พรุ่งนี้มาหลอนด้วยกันนะ
<laughs>
พี่จะรอนะ
ไม่น่าไหวพี่ยังน่าจะอ้วกแตกนะครับไม่ไหวกับ First Person แบบนี้อ้วกแตกแน่ๆ
วิ่งจนมันบ้าน ทำไมกูไม่ตาย ทำไมกูไม่ตาย
เฮ้ยทำไมไฟดับอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยหลอนหมดเลย อยู่ๆก็
ไปไหนวะ ไปไหนวะ
นี่ไงสแกนเนอร์อยู่นี่ไง
ไปห้องนู้นละมันไปห้องใหญ่เอ้ย แต่มันไปห้องใหญ่ละ มันไปห้องที่เราจะไปละ
ไปไป
อย่ามาอย่ามาอย่ามาวนไปเดี๋ยวไวๆด่วนๆมันไปละมันไปละมันออกจากตรงนั้นละ
ได้
มันดักหน้าปะวะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เสียงมาขวาเสียงมาขวา อาจจะอยู่หน้ามึงเลยตอนเนี้ย
มามา
มันเหมือนมีของ
มันเดินทางเราแล้ว
มันเหมือนมีของอยู่บนโต๊ะอะเออเนี่ย
นี่ไง
นี่ไงริเวอร์ริเวอร์ไปไปไป อ่ะ
ไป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  เอาห้องนี้อยู่ไหมเนี่ยแดงๆไอ้เชี่ยแม่งแดงหลายอันเลยวะ
เหี้ยระวังหลังเข้าอันเนี้ย
แอบแอบเพื่อนแอบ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 
เฮ้ยเฮ้ยขวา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  มันมา
มันมา
เรียบร้อย
พี่ฟังก่อน พี่ฟังก่อน
อยู่เฉยอยู่เฉย
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนิ่งๆเลยนิ่งๆเลย
โอ้โห โอเค
ขอบคุณที่เมตตาพวกกู
รอดรอด รอดยัง
ไป
เชี่ยเอ้ย
นี่นี่นี่ อยู่หลังเลย
หลง หลงหลงทางไอ้สัส วิ่งไปเจอทางตัน เหี้ย เอา
ใส่มันเข้าไป ได้เออ
กด ป๊อก
อ่ะ
จ๊ะเอ๋ ปะ
ไปทางสะดวก
อันนี้น่าจะอีกตัวเนี่ยที่มันอยู่ในห้องนั้นน่ะน่าจะ กูว่ามันอาจจะให้เดินตามลายเขียวเลยนะ
เออต้องเดินตามเกี่ยวกับกูอ่ะ
โอ้โหรอดรอดแล้ว
อ่ะก็ yeah
chapter แรกผ่านไปได้ด้วยดี
easy โอ้โหนึกว่าจะยาก
กูก็สดใสกับมอนฮันกูอยู่ดีๆ
<laughs>
<laughs>